คลิปนี้เป็นเสียงโปรแกรมจิตก่อนนอน ให้เงินหลั่งไหลเข้ามาในชีวิตคุณมากขึ้น ตามคำกล่าวของบ๊อบ พรอคเตอร์ ครูระดับโลกด้านความสำเร็จและกฎแรงดึงดูด ซึ่งเขียนหนังสือชื่อดัง You Were Born Rich แปลไทยว่าคุณเกิดมารวย การให้เสียงโปรแกรมจิตนี้เข้าตรงสู่จิตใต้สำนึกของคุณ จะเริ่มต้นด้วยการพาคุณเข้าสู่สภาวะผ่อนคลาย ทั้งร่างกายและจิตใจ แนะนำให้คุณนั่งหรือนอนในพื้นที่สบายๆ ค่อยๆหลับตา แล้วอนุญาตให้จิตใต้สำนึกเปิดรับข้อเสนอแนะนี้ที่ว่า ตอนนี้ฉันมีความสุขมากๆ และซาบซึ้งขอบคุณที่เงินหลั่งไหลเข้ามาหาฉันมากขึ้นเรื่อยๆ จากหลายช่องทางอย่างต่อเนื่อง หลีกเลี่ยงการฟังขณะขับรถหรือทำงานกับเครื่องจักรที่ต้องระวังเป็นพิเศษ ขณะที่คุณฟังคลิปนี้ต่อเนื่องทุกๆคืน อย่างน้อย 30 วัน คุณจะเริ่มเห็นความเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้นในชีวิต และรายได้ของคุณ ตอนนี้อนุญาตให้เสียงนี้เป็นเสียงของคุณ รับรู้ถึงร่างกายที่นั่งอยู่บนเก้าอี้หรือโซฟานุ่มๆ สบายสบาย รับรู้เสมือนว่า เก้าอี้หรือโซฟานี้กำลังโอบกอดให้ความรู้สึกปลอดภัย หากกำลังนอนอยู่บนเตียง ให้รับรู้ถึงความสบาย อย่างที่ไม่เคยรู้สึกมาก่อน รับรู้ถึงความผ่อนคลาย จากศีรษะ รับรู้ถึงความผ่อนคลาย ทั่วบริเวณหนังศีรษะ ตั้งแต่โคนผม จนถึงปลายเส้นผม รับรู้ถึงความผ่อนคลาย ของหน้าผาก หนังตา เปลือกตา และดวงตา รับรู้ว่าความผ่อนคลาย ขยายมาถึงบริเวณแก้ม ริมฝีปาก รับรู้ถึงความผ่อนคลาย ที่กระจายไปทั่วใบหน้า รับรู้ถึงกรามที่ผ่อนคลาย และให้ความผ่อนคลายนี้ ไหลลงไปยังบริเวณคอ ลำคอ บ่าทั้งสองข้าง ไหล่ และรับรู้ถึงความผ่อนคลาย ของแขนทั้งสองข้าง จนกระทั่งถึงปลายนิ้วมือ ทุกๆนิ้ว ความผ่อนคลาย ขยายไปทั่ว ลำตัวด้านบน ทั้งบริเวณด้านหน้า และทั่วแผ่นหลัง รับรู้ถึงความผ่อนคลาย เบา สบาย ความผ่อนคลายขยายไป ถึงบริเวณช่องท้อง เอว สะโพก และขยายไปจนถึงต้นขาทั้งสองข้าง หัวเข่า น่อง ข้อเท้า หลังเท้า และนิ้วเท้าทุกๆนิ้ว รับรู้ถึงความผ่อนคลาย ทั่วทั้งร่างกาย ตั้งแต่ศีรษะ จรด ปลายเท้า รับรู้ถึงความผ่อนคลาย ของกล้ามเนื้อทุกๆมัด ผ่อนคลาย เบา สบาย และความผ่อนคลายนี้ พาให้จิตใจ ดำดิ่ง เข้าสู่ภวังค์ รับรู้ถึงความผ่อนคลาย ทั่วทั้งร่างกาย รับรู้ ถึงความรู้สึก เบาสบาย รับรู้ว่า จิตใต้สำนึก เปิดรับ ข้อเสนอแนะนี้ ตอนนี้ ฉันมีความสุขมากๆ และรู้สึกซาบซึ้งขอบคุณ ที่เงินหลั่งไหลเข้ามาหาฉันมากขึ้นเรื่อยๆ จากหลายช่องทางอย่างต่อเนื่อง ตอนนี้ฉันมีความสุขมากๆ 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 และรู้สึกซาบซึ้งขอบคุณ ที่เงินหลั่งไหลเข้ามาหาฉันมากขึ้นเรื่อยๆ จากหลายช่องทาง อย่างต่อเนื่อง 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 ตอนนี้ฉันมีความรู้สึกซาบซึ้งขอบคุณ และมีความสุขมากๆ ที่เงินหลั่งไหลเข้ามาหาฉันมากขึ้นเรื่อยๆ จากหลายช่องทาง อย่างต่อเนื่อง ตอนนี้ฉันมีความสุขมากๆ และรู้สึกซาบซึ้งขอบคุณ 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 ที่เงินหลั่งไหลเข้ามาหาฉันมากขึ้นเรื่อยๆ จากหลายช่องทางอย่างต่อเนื่อง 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 ตอนนี้ ฉันมีความสุขมากๆ และรู้สึก ซาบซึ้งขอบคุณ ที่เงินหลั่งไหล เข้ามาหาฉัน มากขึ้นเรื่อยๆ จากหลายช่องทาง อย่างต่อเนื่อง ตอนนี้ ฉันมีความสุขมากๆ และรู้สึกซาบซึ้งขอบคุณ ที่เงินหลั่งไหลเข้ามาหาฉัน มากขึ้น เรื่อยๆ จากหลายช่องทาง อย่างต่อเนื่อง